ว่าเอ้ยเอางี้เอางี้ให้มันกระแทกแล้วมันจะวิ่งลงหลุมไปเลยยังไงมันก็ขึ้นหลุมไม่ทัน เอ้ยเอ้ยก็กลัวว่ะกลัวว่ะกลัวมันจะกลัวมันจะหันหน้าเวี่ยงออกไปทางอื่นแม่งกูคิดไปนู่นไปนี่ไปนั่นสรุปมึงแม่งหันหน้าไปไหนก็ไม่รู้ พี่นัทวิ่งพี่นัทก็วิ่งไปลงหลุมแบบไม่ได้คิดอะไรเลย
คนหนึ่งก็ออกวิ่งยังไม่ทันยังไม่ทันนั้นเลยจะเริ่มวิ่งไปทางไหน มาถึงวิ่งเลย
แต่แต่แต่วิ่งหน้าบ้านน่ะถูกแล้ว วิ่งไปทางหน้าบ้านน่ะถูกแล้ว
พี่เห็นหลุมแล้วไงเห็นเห็นหลุมแล้วไงเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่เห็นทั้งหลุมเห็นทั้งฆาตกรเนี่ย
ก็เลยวิ่งลง
และจังหวะดีจัดจังหวะพี่นัทจังหวะพี่นัทวิ่งพ้นขอบประตูปุ๊บมันหันไปมองทางขวา
ตอนแรกผมเริ่ม
เกิดบ้านเล็กแน่เลย
พอดีเลย โอ้โหโอนี้
แล้วคือไอเราก็มองมองไม่เห็นหลุมด้วยไงก็นึกว่าหลุมมันอยู่ตรงแถวเท้าที่มันยืนอยู่นะ
ไม่ไม่อยู่ตรงหน้าบ้านพี่นัทเลย
ตรงนี้ไปไหนวะ
ไปลานจอดรถครับไปซ้ายล่าง ไปทำอะไรไม่รู้ไปหาที่จอดรถมั้ง
เจอยังที่จอดรถอะ
น่าจะแย่งกับปลาอีปลาที่มันยืนขวางทางหน้ารถอยู่มั้ง เนี่ยอีป้าเดินไป
ใครอยู่บนบ้านอ่ะ
อีป้าเดินไปเดินไป
ผมผม
ใครอยู่ชั้นสองอ่ะ
ล็อกที่จอดรถละอ้าว
ผมผม
มึงไปขวากลางเมื่อไหร่วะ
เราเห็นออร่ากันแล้วกันนะ
อ้าวแล้วมึงก็เจอกูเนี่ยนะ
ผมอยู่ผม ผมอยู่ชั้นสอง คนนี้ไม่มีไฟเหรอไม่เห็นมีไฟเลย
หมีมันจะไม่มีได้ไงมันอยู่กับพี่เดี๋ยวมันเดินอยู่เนี่ย
ผมไม่เห็นนะไม่เห็นไฟสีแดงเลย
เฮ้ยทึกว่าออร่าเหรอเพื่อน
จริงไม่
อ้าว
เฮ้ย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 
ไม่อะ คือเสร็จแล้ววิ่งเลย
เฮ้ย
โอ้ยมันมันมันเลือก
หลัง
เฮ้ยที่วอลล่าเหรอ
ทึบออร่าทึบออร่า อุ้ยมัน
เอาคนไม่พร้อมจุก
มันเอาคนไม่พร้อมจุกเออมันเอาคนไม่พร้อมจุก มันเล่นฉลาดเล่นฉลาด
ทึบออร่า
ใช่ครับทึบเครื่องออร่า
ใช่
แล้วพี่นัทไปนั่งทำอะไรตรงนั้นนะปั่นไฟเหรอ ไม่ใช่ดิ
แอบ
นั่งแอบ
กำลังจะเดินมาปั่นไฟ
แอบ
อ๋อมันไปเห็นพอดี
แขวน
ขาว แย่แล้วกู
ไม่มีสวิตช์คนตาย
ทอยมีทอยทอย มีทอย
มีทอยด้วย มีสาวขามีทอยไม่มีสวิตช์คนตาย
อย่างก่อน อย่างก่อน
ออเด็ดมา ออเด็ดเอาเลยเหรอ เอาจริงดิได้เอาก็เอา
อย่างก่อนโอนิซุกะ <laughs> ยาวแล้วเอายาวแล้วอย่างเงี้ยเอา เปลี่ยนเป้าหมายเปล่าเปลี่ยนเป้าหมายยังไงก็เปล่าจับเสา <laughs> อะไรของมึงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมา
มึง
มาซ้ำกูเลยเฮ้ย
ซ้ำนัดเลย
นั่งปั่นอยู่เงียบ
มึง
เฮ้ย
อย่างว่าพี่นัท
ไม่รู้
อืม
กูไม่รู้ว่ามึงจุติอะไรนะแต่มึงรู้เปล่าเมื่อกี้มึงวิ่งไล่คนโอนิจุติร้อยอยู่แล้วเว้ย
<laughs>
มึงหันหน้าไงกูก็รู้แล้วมึงจะไปทางไหนอะ อ่ะแล้วกลับมาหากูอีก มึงติดใจอะไรกูวะถามจริงเถอะ ฮะมึงติดใจอะไรกูเนี่ย
ไม่ทราบว่าครับ
ขออยู่เงียบ
มีคนไปดึงไหม
ไม่ยุ่งกับใคร
มึงจะเดินไล่กูหลอกไปกูที่โล่งเงี้ยจริงเหรอวะโอนี้
ไม่มี เอ้ยเหมือนคอเด็กกำลังจะมา
ดีแล้วให้มันไปเถอะผมตามปั่นอยู่ ปั่นมันใหญ่เสร็จแล้วแล้วผมก็มาปั่นขวาบน
เออเอาไม้ไปกินไปจะได้เย็นลง ไปฝึกความใจเย็นมาใหม่นะโอนี้อุ้ยโหยวิ่งติดเลย แล้วกูก็วิ่งฉีกแบบระยะยาว
ยังไงฮะทิ้งเลยไหม
ผมไปบ้านฟ้านะผมพาไปบ้านฟ้านะ
ทิ้งเป้าทิ้งยัง
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเดินตามตูดผมเนี่ย
โอเคโอเคเพื่อนขอ
มีชะงนเปล่าถ้าไม่มีชะงนกูเล่นบ้านฟ้านะ
แล้วก็ปั่นไปยาวๆไก่นั่งหิวอยู่ข้างหลังกูวะ
ไม่ถึง
ปั่นหลังมาเจอออร่าเหลืองนั่งอยู่
โอเคไม่มีชะงน
นั่นแหละ
เฮ้ยยังก่อนยังก่อนยังก่อน
ทอยเสาขาว
ตอนนี้รู้แค่ว่ามีทอยกับสาวขาว
<laughs>
ทึบออร่าไง เจอ
อ่า
เออที่ออร่า
แล้วเจอทอยแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย กูพาวิ่งวนรอบบ้านฟ้าเลยมึงอะดิ ไม้บ้านฟ้าต้องพับแล้ววะ
เลยเอ้ยแก่เลย
ยังยัง
<laughs> อะไรของมึงวะ
เต็มหัว เต็มหัวครับดอกนี้ได้ยินเสียงมาไกล
ก็บอกอยู่มึงไล่ทิ้งครับทิ้ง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 ไม่เอาแล้ว
ทิ้งเหรอ
<laughs> กู
นัดไม่น่าจะแกะไม่น่าจะแกะไม่น่าจะแกะเดี๋ยวมันมาเครื่องปั่นมันเครื่องปั่นเสร็จไม่ทัน
หมก
มาแล้ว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 
โอ้น่าให้พี่นัทแกะเสร็จไปเลยเมื่อกี้นะเพราะว่าพี่นัทเฟสสองไปแล้วไง ถ้าพี่นัทไม่ไม่ได้ยินเสียงหัวใจมันเขาจะ
เจอนกมานกมานก
โอ้แกะ
เขาจะโดนโดยที่
มานกมา
เฮ้ยมันตีผมไม่โดนตีผมไม่โดน
ไม่รู้ตัว
ตีผมไม่โดนแต่น่าจะโดนดอกนี้แหละ พี่นัทฝากซ้ำเครื่องดีผมลากออก
พี่ขอแอบ
มาทืบเครื่องมาทืบเครื่อง
มันมีกระทืบเครื่องออร่านี่หว่าชิบหาย
ใช่ใช่ใช่พี่นัทสวยละ
ทืบออร่านี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่มาไล่นบอยู่
ตามผมมาตามผมมา
สวยแล้วกู
ตามไม่ตามไม่ตามไปเอาพี่นัทแทนแล้วไปเอาพี่นัทแทนแล้ว
มันจะตัดพี่นัทละพี่นัทไม้บ้านฟ้าผมใช้ไปแล้วนะ ไม่ตามพี่นัทนะ
เฮ้ยมันตามจริงโม
ไม่เขา
เสียงไม่เสียงมันยังอยู่โอ้โหนี่ยังไม่อยู่ในข้างอยู่ข้างหลังนี่แหละ ฝากฝากมาซ้ำหน่อยเครื่องขวาบนแรง
อย่าอย่าอย่าใจเย็นพี่นัทพี่นัทไม่ต้องไปพี่นัทไม่ต้องไปอย่าให้พี่นัทไปพี่นัทไม่ได้ยินเสียงหัวใจมัน
มาเลยมาฟ้าแล้ว
<laughs>
โอ้มาเดินเก็บเลือดจากผมอยู่
แต่ว่าไอ้โทเทมที่อยู่แถวขวาขวาบนอ่ะขวากลางขวาบน
งั้นพี่นัทผมฝากมาปั่นเครื่องตรงกลางทีเครื่องผมอะเครื่องแรกที่มันกระทืบเลยเดี๋ยวผมไปแกะโทเทมพี่นัทฮะ
เต็ม
อยู่ใกล้เครื่องเหรอพี่นัทโทเทมพี่อะ
อยู่ใกล้เครื่อง
ใช่ใช่ อยู่ข้างล่างอ่ะลงคือลงมาจากแมสนิดนึงอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
แขวน
แขวน
เสาขาว
มันจะมาเครื่องนี้ปะวะ
มันเดินมันเดินไปที่ไหนวะนะ เก็บเลือดเก็บเลือด
มันเดินมา
มึงเก็บด้วยทำไมอันติมึงเต็มแล้วไม่เหรอ
มัน มัน
เดินไปทำอะไรของมึงเนี่ย เดินตอนนี้เดินมาแถวลานจอดรถ
อ่ะพี่นัทผมเปิดให้พี่นัทได้ยิน
ไปดึงเครื่อง
มันน่าจะเจอเครื่องคอม
เสียงหัวใจมันละ โอเคโอเค เจอ
เดินตามหลังใครไปอ่ะนัด ไม่ไม่ยังเดินเรื่องเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
ระเบิดเครื่องเรียกละ
เฮ้ยมันเปิดตู้แล้วแปลงร่างเลยเพราะมันเปิดตู้อะไรปะเนี่ย
หรือเปิดตู้ออร่า
วิ่งนะวิ่งนะวิ่งนะ
มา
มาหาพี่
มา เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  อยู่ใกล้มาก
ใกล้ดิใกล้กันมากเลยพี่
เปิดตู้ออร่า
ใช่ใช่ไปอ่ะ โอ้มีเสาจักรจี้ด้วยว่ะมันมีเสาจักรจี้เยอะด้วย
โอ้นี้ต่อให้ไม่ต้องมีไม้ อ้าวมึงทำอะไรอ่ะกูวิ่งวนเลยกูอยู่นี่ มึงเข้าบ้านทำไมเพื่อนกูอยู่นอกบ้าน <laughs> ไปไหนแล้ว
จริงเหรอ
ทิ้งอีกแล้วทิ้งอีกแล้วทิ้งทิ้งอีกแล้วทิ้งรอบสองเยอะ
เขาอยู่คนละทางอีกเหรอ
ขวาขวาระวังขวาระวัง ว้ายทำเครื่องแตก
ล้มล้มฮิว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 ก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวมันได้เลือด อย่าอย่าเปิดกองเลือดให้มันเยอะ
มันมีเสาจักรจี้เยอะด้วย
อ่ะเสาขาวสองเสาทึบเครื่องออร่าทอยครบ
เจอเครื่องอยู่ไหนอะ
อืม
พี่นัทซ้ำเครื่องผมใช่ไหม
ฟังเสียงผมด้วยนะ
พี่ฟังให้พี่ฟังให้
เฮ้ยออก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 
พี่นัทบอกใครอะผมไม่ได้อยู่พี่
ไอพี่บอกตัวเองเนี่ยออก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 
พี่ <laughs> บอกใครผมไม่ได้อยู่พี่ผมอยู่นี่
ตอนนี้ตอนนี้พี่นัทอยู่อยู่ทางซ้าย ผมเห็นออร่าเขาอยู่
เครื่องตรงกลางแมปของทอมอ่ะนี่แม่งไปปั่นแม่งได้ยินเสียงมันไม่ปั่น
โอเคผมไปซ้ำเองผมไปซ้ำเอง
โอ้ชิบหายแล้วกูวิ่งเข้าบ้านใหญ่ก่อนดีกว่า
ไอ้เพื่อน
อันตีจากทางไหนวะ อ๋อเจอละ
ถ้าปั่นเครื่องนั้นออกมันก็จะเหลือล่างกลาง ขวาล่างแล้วก็แถวๆกลางแมป หน้าบ้าน
มันไล่ใครวะไล่เขาเด็ดเหรอ
โซนง่าย
เขาเด็ดแล้วเขาเด็ดแล้วเขาเด็ด
คอเด็ด
อยู่ใน
ผมซ้ำเครื่องกลางให้ซ้ำเครื่องกลางให้
ลวก
ต้องไปเอาเครื่อง
เขาเด็ดลวก
ก็เอาเครื่องผมออกไม่ไม่ได้เอาเครื่องออกโดนโซนไหมเนี่ยไม่โดน เครื่องมันใหญ่ยังอยู่ปะเสาขาว
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ไม่มี
บ้านใหญ่เสร็จแล้วบ้านใหญ่เสร็จแล้ว
มีหน้าบ้านใหญ่มีบ้านเล็กแล้วก็มีล่างกลาง
พี่ถอยครับเออนี่
<laughs> มึงไม่เข็ดไม่จำจริงๆนะโอนี้มึงกับมึงเนี่ยไม่เข็ดไม่จำจริงๆนะไก่เรื่องพวกเนี้ย
เจอพี่ทอม พี่นัทฝากไปดึงทีผมไปซ้ำเครื่องพี่ทอมก่อน
เฮ้ยเอาลายนี้จริงเหรอเพื่อน จะเอาลายนี้จริงเหรอ ยากอะไรกูวิ่งรอบนี้ไง
เฮ้ยเขาเรียกแฟนใครวะ ห้องอยู่ไหนอะ
อยู่ลานจอดรถครับ
ใกล้ๆเลย
<laughs> โดนทุกแผ่น โอ้นี่กู
พี่ทอมทิ้งก็บอกนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งยาวยาวพี่พาเล่นล่างกลางเลย ไล่อยู่ไล่อยู่ตามตูดพี่ยับยับเลยเนี่ย
อยู่ล่างกลางเหรอ โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ
เหมือนจะทิ้งแล้วนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งยังอยู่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 
ยังยังยัง
เอาไปแผ่นหนึ่ง
พี่น่าจะแกะทองอยู่นะพี่นัท
ทิ้ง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 ไปขวากลางไปขวากลาง
ไม่ไม่เออว่ะเพื่อนเพื่อน
โอ้นี่เอ้ย มึงยังไม่ได้สัมผัสตัวกูเลยนะ
ใครอ่ะ
ล้มไหนอะ
เพื่อนล้มขวากลาง
โอเคล้มล้มอยู่ขวา
เฮ้ยโดนโซนปะเนี่ย
ผมไปแกะทอยเพื่อนออก
ไม่มันจะไม่โดนนะ เพราะเครื่องขวาบนเราออกแล้ว
ฝาบนเอาออกแล้วบ้านใหญ่เอาออกแล้วกลางถนนเมื่อกี้ก็เอาออกไปแล้ว
ล่างกลางหน้าบ้านเล็กแล้วก็ ข้างๆบ้านใหญ่อ่ะ
ตรงคอเด็ดมีหนึ่งเครื่องที่ผมเห็นนะ
อยู่ละแวกเดียว สามเครื่องเลยเนี่ย
แกะทอยคอเด็ด
มีเดจาวูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังก่อนดิเพื่อนใจเย็นดิโอนี้ นายก็ใจร้อนไป ไปไหนกูอยู่ดี มึงไปไหนโอนี้
ตรงนี้แม่งหลงรอยเท้าปะเนี่ย
กลับไปดูเขาเด็ดเหรอ
ไปเจอ
เอ้ย
ไปเจอพี่นัทปะน่ะ
เฮ้ยเจอกู
โอ้โหเจอพี่นัทจริงแย่เลยอย่างงี้อันนี้แย่แล้ว
ทันไง
เอาเลย
กูจุก save ชีวิตพี่นัทตั้งนาน พี่นัทจากกูไปแล้ว
แขวน
อยู่ๆมันก็วิ่งเครื่องนะ
วิ่งมาดูเครื่อง
ตรงนี้อยู่กลางถนน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาดูเสาคอเด็ด
มันไปบ้านฟ้าไปบ้านฟ้า
อ่ะนะอย่าหันมาเห็นกูนะ โอเคไปละมาขึ้นไปทางขวาบน
โอ้ดูดเลือดยาวๆดูดเลือดยาว
ตอนนี้ยังอยู่ขวากลาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูอีกเหรอ
ว่าที่เจอ
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาอีกป่ะ
ไม่โดนสักเฟสเลยเนี่ยคนเนี้ย
เอ้าไม่เอาผมอ่ะอันนี้มันไม่เอาผมอ่ะ
ไอ้ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
มันเข็ดแล้วมันเข็ดแล้วมันโดนผมไปอ่ะ
เลือก เลือกคนได้
มันเข็ดแล้วมันโดนผมไปอ่ะนกระวังนะไปล่างนะไปล่าง
เฮ้ยนบระวังนะ
มันรู้ว่าไล่พี่ทอมแล้วเสียเวลา แม่งเลยไม่เอาเลย
เสียเวลาดิ มันยังไม่ได้ตีพี่สักแอะเลยเนี่ย
กูเข้าตู้เลยแล้วกันนะ มึงเดินมาเช็ค
ไล่กูบอก อ๋อไล่กูจริง
เฮ้ยไล่ไล่ยาวอ่ะไล่ยาวอ่ะ
Come on baby
มันในเมื่อไรผมก็ปั่น ไอ้เครื่องหน้าบ้านเล็กไอ้คอเด็ดอยู่ไหนไม่รู้
กูแย่แล้วกู แบบนี้เขาขายแย่นะ ไปไหน
เช็ดเข้
กูอยู่ดี กูอยู่ดีไปไหน
เช็ดเข้ ระวังโอ้โหย
คอเด็ดมันมีรีไซเลนต์เหรอมันขึ้นเอาขึ้นเอาเลย
อุ้ย
แย่แล้วกู <laughs> ดอกแดงไม่รอดแล้ว ดอกแดงไม่รอดแล้ว มุมนี้เล่นยาก
คอเด็ดระเบิด
ในที่สุด เสาขาวนะเสาขาวนะ
เครื่องคอเด็ดระเบิด คอเด็ด
เวลานบปัญญาวเลยข่าวไงข่าวเครื่องคอเด็ด
กลางไหม
เฮ้ยเสร็จทันนะเนี่ย
เชื่อคอเด็ดก็อยู่ข้างผมเนี่ย
เสร็จทันก็ไม่ทันวะไม่ทันวะ นี่ข่าวจริง
เฮ้ยปล่อยปล่อยมือปล่อยมือว่ะ
ไปเครื่องนบไปเครื่องนบไปเครื่องนบ อ้าวแล้วไม่ปั่นต่อให้เสร็จเลยอีเวน ปั่นสิเออ
ไม่มันไม่ใช่คอเด็ด
ไม่ไปเครื่องคอเด็ดเครื่องคอเด็ดคอเด็ด
เอาไม่ใช่เหรออ๋อเอาไม่ใช่เหรอ ออกคนละเครื่องกัน นบนบดึงพี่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  เราค่อยปั่นต่อ
เคลียร์แล้วไง
ไม่เป็นไรดึงเลยดึงเลยเดี๋ยวพี่ เองดึงพี่แรงก็
ทิ้งนะทิ้ง ทิ้งไหมไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งแอบแถวนี้กันแอบแถวนี้แอบแถวนี้อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
เฮ้ยเหมือนจะทิ้งว่ะ
พี่เปิดรอยเท้าให้
กลาง map ไปกลาง map ไปกลาง map
จ๊เอ๋
วิ่งมามา
โทเทม
เอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น
โทเทมของทอมอยู่ซ้ายล่างตรงลานจอดรถนะ
กูอยากให้มึงแค้นวันนี้อีกอะดินบปั่นได้นบปั่นได้เอ้ยมันไปเครื่องนบไปเครื่องนบ
หรือเปล่า เห็นแล้วเนี่ย
คือเครื่องออร่า
พอได้ปั่นอยู่โอเคสวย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 
เครื่องออร่า
มันใจเย็นมากกว่านี้นะเพื่อน มันต้องใจเย็นมากกว่านี้นะเพื่อน
ประตูอยู่ไหนวะกูหาประตูรอดีวะเจอละประตูขวาบน
มึง
อู้หูย
คน
ตียัดไม้อะ มาคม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 
อันตีหมดอันตีหมด
วาย
เครื่องปิดอะดิ
เสียงเท้ามันโคตรหนักเลย
คอเด็ดเปิดประตูไกล
มาไปประตูไหน อุ้ยมันมาดูประตูพี่มันมาดูประตูพี่แวะไปดูประตูพี่แวะไปดูประตูพี่
น่าจะไปประตูคอเด็ด มันยังอยู่แถวประตูประตูแถวข้างผมเนี่ย
แย่ละ
มันเดินไปไกลอยู่
ข้างบ้านอยู่ในแมส
เดินกลับมาเสา
กลับมาเฝ้ากลับมาเฝ้า
เฮ้ยเห็นพี่ทอมโมนะ
เห็นก็ไปแล้วเห็นแล้วไงอะ
เห็น เห็น
เฮ้ยทอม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  เพื่อนมาไหม
เอาเอา เอาเอายังไงยังไงยังไง
เพื่อนมาว่ะ
อุ้ยโดนเฉย
นี่แย่
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เออมันก็ต้องกลับไปเสาใช่ปะล่ะ แล้วกูเปิดประตูต่อให้เสร็จเลยแค่นั้นแหละ
คอเด็ด อ๋อเรียบร้อยมาเจอคอเด็ด
ไล่เพื่อนไล่เพื่อน
ดึงนบทันปะวะน่าจะทันอยู่มั้ง
คอเด็ดรีบดึงคอเด็ดรีบดึงเร็วก่อนที่มันจะวิ่งกลับมา ทันไหมเนี่ย สวยไม่สวยแล้ว
ไม่สวย ไปเลยไปเลยไปเลยเอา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 เลยเอาเลย
คอเด็ด
ต้องออกแล้วแหละ
คอเด็ดไม่มีอะไรนะฮะไม่มีแทงหลังไม่มีอะไร
ไม่แทงไหนอย่างไรใช้ไม่ได้พี่นัท ที่ได้เสียงร้องโคตรดังเลยเฮีย
เสียงใครเสียงนี้เหรอ
เสียงร้องพี่แหละ
เพื่อนตายแล้วเนี่ยเพื่อนตายแล้วเนี่ย
งั้นกูไปละงั้นกูไปละ
วิ่งออกเลย
พอเด็กพูดน่าสงสาร ก็ทำไมคอเด็กมันปั่นเร็วจังวะ อ๋อตรวจตา
<laughs> เออกูเปิดให้มึงดูดเลือดแล้วป่ะ เฮ้ยอย่าอย่าอยู่นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอย่าอย่า
<laughs>
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ กูพร้อมวิ่งนะเอา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 อะไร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 
เฮ้ย อย่าอย่า กูไปแล้ว
อะไรบ่นเลยเนี่ยก็เดี๋ยว เข้าอย่างนี้มา
กูไปแล้ว เขาเด็กแม่งบ่นอะไรกันเนี่ย ไอ้ฆาตกรตัวนี้มันตลกดีว่ะกูชอบว่ะ
ผมไม่น่าช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่น่าช่วยมึงเลยไอ้เวง
เลยปุ๊บกูไม่สามารถช่วยมึงได้ มันเดินบีบมานี่กันแล้วอ่ะ พอเด็ดล้มมันเอาผมต่อเลย